อยากรู้ข้อมูลสินเชื่อธนาคารออมสิน แต่ไม่สะดวกเข้าสาขา แค่บอกน้องออม ผ่าน ไลน์ GSB Now อยากซื้อบ้านซื้อรถใช้เงินก้อนด่วนๆ แค่เปิดแอป ไลน์ และแอด GSB Now เป็นเพื่อน ก็แชทสอบถามสินเชื่อกับน้องออมได้ทันที มองหาสินเชื่อแบบไหนก็มีให้เลือกครบ จบทุกความต้องการ มีสินเชื่อให้เลือกหลากหลายตามความต้องการ อยากได้บ้านสักหลังกดสินเชื่อเคหะ หรืออยากได้เงินก้อนไว้ใช้อเนกประสงค์ก็มีให้ กดสมัครได้เลย วิธีการสมัครก็ง่าย เพียงเลือกสินเชื่อที่ต้องการ เลือกสมัครใช้บริการ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน แล้วรอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับได้เลย อยากได้สินเชื่อแบบไม่ต้องไปสาขา แค่แชทกับน้องออมบน ไลน์ GSB Now ง่ายขนาดนี้ต้องเป็นเพื่อนกับน้องออมบน ไลน์ GSB Now แล้วนะ แอดเลย